สวัสดีค่ะ เซลตาจากโตโยต้าชัวร์ซัมมิตสาขาบางเมืองนะคะ ปีใหม่นี้นะคะ เป็นรถ คันแรกเลยนะคะ ที่ตาจะมาแนะนำในส่วนของปีนี้นะคะ เป็นรถกระบะ REVO D-CAB ค่ะ 4 ประตู เป็นรถปี 2017 นะคะ รุ่น 2.4E Prerunner เกียร์ออโต้นะคะ ราคาตอนนี้ราคาลดเหลือเพียง 498,000 บาทค่ะ ซึ่งเดิมราคาเราตั้งอยู่ที่ 508,000 บาทค่ะ เดี๋ยวตามมาพาชมรถนะคะ เราเริ่มต้นจากรถด้านหน้ากันเลยค่ะ ค่ะ ไฟหน้าส่องสว่างเป็นแบบอัตโนมัตินะคะ เปิดปิดอัตโนมัติพร้อมระบบ Follow Me Home ค่ะ มีไฟตัดหมอกด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ล้อ ขอบ 17 ค่ะ มาพร้อมบันไดข้างนะคะ กระจกมองข้างไฟฟ้า พร้อมไฟเลี้ยว พวงมาลัยหุ้มหนัง พร้อมแถบสีเงิน เลขไมล์เพียง 100,000 ต้นๆค่ะ ค่ะ แผงด้านข้าง ตกแต่งด้วยแถบสีเงินทั้ง 4 ด้านค่ะ พวงมาลัยหุ้มหนัง พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชัน เป็นแบบ power ซึ่งเราสามารถปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้เลยค่ะ หัวเกียร์ หุ้มหนังมาพร้อมแถบสีเงิน มีช่อง วางแก้ว มีตำแหน่งไฟ 12 โวลต์ 2 ตำแหน่งค่ะ มีช่องเก็บของด้านหน้า ภายในห้องเครื่องเป็นสีโทนเบจค่ะ ออกสีน้ำตาล มือจับทั้ง 4 ด้านเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกมองข้างเป็นแบบไฟฟ้า พร้อมไฟเลี้ยวค่ะ เสาอากาศเป็นแบบสั้นค่ะ และรถยนต์คันนี้ มาพร้อมหลังคาแคลิบอยนะคะ แม็กขอบ 17 ค่ะ ไฟเบรกเป็นแบบ LED ด้านหลังค่ะ ค่ะ ตาได้แนะนำในส่วนของสเปครถทั้งหมดไปแล้วนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อนัดหมายขอดูรถได้นะคะ ที่ศูนย์โตโยต้าชัวร์สาขาบางเมืองสมุทรปราการ ติดต่อเซลตาได้ที่เบอร์ 0988659824 ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ